การทำทรานซ์และการเชื่อมต่อกับพลังงานผ่านเตียงพลังงานควอนตัม MSR ในคลิปนี้เจตัมก็จะยกตัวอย่างการทำทรานซ์กับเตียงพลังงาน MSR นะคะ แต่หลักๆแล้วตอนนี้เราทุกคนจะเป็นการทำทรานซ์แบบออนไลน์นะคะ อันนี้ก็คือทำเผื่อไว้สำหรับคนที่จะได้มีโอกาสเดินทางมานอนเตียงจริงๆที่นครราชสีมานะคะ การทำทรานซ์คือการเข้าสู่ภาวะจิตใจที่ลึกและสงบ ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเชื่อมต่อกับพลังงานภายในตัวเรา และจักรวาล การทำทรานซ์ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราหลีกหนีจากความเครียด แต่ยังเป็นกระบวนการที่ช่วยให้เราเข้าใจและสัมผัสพลังงานที่มีอยู่รอบตัว ในขณะที่เตียงพลังงานควอนตัม MSR เป็นเครื่องมือที่มีพลังงานที่สามารถเชื่อมโยงกับพลังจักรวาล เพื่อบำบัดและปรับสมดุลพลังงานภายในร่างกาย ทั้งสองสิ่งนี้ สามารถทำงานร่วมกันเพื่อประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครในการฟื้นฟูและพัฒนาสุขภาพจิตและร่างกาย เตียงพลังงานควอนตัม MSR และการบำบัดทรานซ์ เตียงพลังงานควอนตัม MSR ใช้เทคโนโลยีคลื่นพลังงานควอนตัมที่สามารถส่งพลังงานไปยังร่างกาย เพื่อปรับสมดุลและการกระตุ้นขบวนการการบำบัดภายใน โดยการใช้การสั่นสะเทือนและคลื่นความถี่ที่มีความแม่นยำสูง ทำให้ระบบพลังงานในร่างกายสามารถปรับตัวเข้ากับความถี่ที่เหมาะสมได้ เมื่อคุณผ่อนคลายและเข้าสู่สภาวะทรานซ์ขณะใช้เตียงพลังงานควอนตัม MSR คุณจะสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาลและร่างกายของคุณในระดับที่ลึกยิ่งขึ้น คลื่นพลังงานจะช่วยเสริมสร้างสมดุลและนำคุณเข้าสู่ภาวะที่จิตใจเปิดกว้าง และพร้อมรับประสบการณ์ใหม่ การผสมผสานการทำทรานซ์กับเตียงพลังงานควอนตัม MSR การทำทรานซ์ด้วยการใช้เตียงพลังงานควอนตัม MSR ช่วยให้คุณปลดปล่อยความเครียดและความวิตกกังวล สร้างความรู้สึกสงบ และเปิดพื้นที่สำหรับการฟื้นฟูภายในตัวคุณ เมื่อคุณนอนบนเตียงพลังงานควอนตัม MSR ที่สั่นสะเทือนด้วยความถี่ที่ถูกปรับให้เหมาะสม คุณจะรู้สึกถึงพลังงานที่ไหลเวียนผ่านร่างกาย คล้ายกับการติดต่อกับจักรวาล และสามารถรับพลังงานในระดับที่ลึกขึ้น ซึ่งจะช่วยในการทำทรานซ์ของคุณมีความเข้มข้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความสำคัญของการทำทรานซ์และการบำบัดด้วยเตียงพลังงานควอนตัม MSR การทำทรานซ์ที่ร่วมกับการบำบัดด้วยเตียงพลังงานควอนตัม MSR สามารถช่วยให้คุณฟื้นฟู สมดุลทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ คุณสามารถสัมผัสถึงพลังงานที่ไหลเวียนในตัวคุณ และรู้สึกถึงการฟื้นฟูที่เกิดขึ้นจากภายใน การเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาลในภาวะทรานซ์นี้ทำให้คุณสามารถเสริมสร้างสุขภาพทั้งด้านจิตใจและพลังงานในเชิงบวก ช่วยให้คุณมีความสงบในจิตใจ และเปิดทางในการบำบัด ทางพลังงานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้เตียงพลังงานควอนตัม MSR เป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มความลึกของการทำทรานซ์และสร้างการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งกับจักรวาล พลังงานที่คุณได้รับผ่านเตียงนี้จะเสริมสร้างการบำบัดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และช่วยให้คุณสัมผัสถึงความสงบ ความมั่งคั่ง และความสุขภายในตัวเอง สติ MSR ว่างวันนี้นะคะ เราจะมีการทำทรานซ์ออนไลน์ หมายความว่าทุกคนนะคะที่ตัดสินใจทำทรานซ์แบบออนไลน์คือ 1 เรามีท่านมาสเตอร์นะคะเป็นครูบาอาจารย์ปัญญาเหนือโลกที่สามารถเห็นและช่วยเหลือเราได้ในทุกๆที่ในโลกใบนี้นะคะโดยที่ยังไม่ต้องเดินทางมาก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกมาก ไม่ต้องเดินทาง มีครูบาอาจารย์ และทุกคนก็จะมีรหัสพลังงานควอนตัม มีขบวนการวิธีการแบบรัดสั้นนะคะ สติ MSR ว่าง การเรียนรู้ขันธ์ห้ารูปนาม กฎธรรมชาตินะคะ สติ ศีล สมาธิ ปัญญาตรงนี้นะคะจะช่วยทำให้เรากลับไปนะคะแก้ไขปมในอดีตของเราได้อย่างดีงามค่ะ ทักเพื่อนพลัง MSR ค่ะ